โอเคเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆไปดู เครื่องรางอีกเช่นเคยเนาะว่า เหล็กไหลประเภทนี้เป็นเหล็กไหล จันทราทุกคนเหล็กไหลจันทราเราไปดูกันเลยว่าเหล็กไหลจันทราเนี่ยมันต่างกับเหล็กไหลชนิดอื่นยังไง แล้ววรรณะเขาต่างยังไงต่างกับเหล็กไหลประเภทอื่นยังไงโอเคทุกคนเข้าไปดูกันเลยนะทุกคน ก็สวัสดีครั้งทุกคน วันนี้ก็จะพามาดูเครื่องรางเนาะ เป็นเหล็กไหลจันทรา และจันทราเป็นเหล็กไหลอีกประเภทหนึ่งทุกคนซึ่งน้อยคนที่รู้จักนะน้อยคนที่รู้จักมากเหล็กไหลประเภทนี้ส่วนมากคนจะรู้จักแต่เหล็กไหลดำเหล็กไหลแบบ ปีกแมลงทับรู้ตั้งแต่เด็กเล็กยันคนโตคนแก่เลยปีกแมลงทับนะครับแต่เหล็กไหลประเภทนี้ทุกคน เหล็กไหลประเภทนี้มันน้อยคนที่รู้จักนะเหล็กไหลจันทราทุกคน นะครับเดี๋ยวขอ พูดถึงสั้นๆก่อนเนาะ ลักษณะผิวเขาก็จะเหมือน ผิวเขาเนาะลักษณะเขาจะเป็นสีขาวทุกคน คล้ายๆน้ำแข็งเราสังเกตไหมเวลาเปิดตู้เย็นไปช่องฟิตเราจะมีน้ำแข็ง ช่องฟิตนะ ช่องฟิตในตู้เย็นของเรามันจะมีน้ำแข็งน้ำแข็งที่แห้งนะครับน้ำแข็งที่มันเป็นก้อนเนี่ยอันนี้คล้ายกันเลยทุกคนแต่องค์นี้เขาจะมีประกาย เขาจะมีประกายไปเบาๆทุกคนมันระยิบระยับระยับในสีขาวๆอ่ะ แต่น้ำแข็งมันไม่ค่อยมีใช่ไหมในตู้เย็นอ่ะเวลาเปิดตู้เย็นเข้าไปแต่เขาจะแน่นทุกคน แต่โดยรวมแล้วองค์นี้เป็นองค์ที่ไม่ค่อยสวยทุกคนถ้าองค์สวยมันจะต้องสีขาวหมดเหมือนตู้เย็นเหมือนมันสีขาวเหมือนคล้ายผ้าคนผ้าเนี่ย สีขาวเหมือนน้ำแข็งในตู้เย็นเนี่ยพูดง่ายๆสีขาวแบบนั้นเลย ขาวเหมือนขาวมันจะขาวทั้งหมดพูดง่ายๆขาวทั้งหมดเนี่ยอันนี้จะเป็นสีขาวสีดำปนกันอยู่ทุกคนคือยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โดยรวมแล้วไม่สวยทุกคน ไม่สวยไม่ค่อยสวยแต่ว่าคือเหล็กไหลจันทรานั่นแหละองค์ไม่ค่อยสวยทุกคน นะครับ ครับเป็นอะไรอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็น อธิบายไม่ถูก อย่างแก้วก็ไม่เชิงจะแก้วก็ไม่ใช่ที่จะพูดยังไงก็อธิบายไม่ถูกเองก็ไม่อธิบายไม่ถูกทุกคน ให้ดูแต่ในภาพแบบนี้ทุกคนในภาพเนี่ยเหล็กไหลจันทรา อ๋อเหมือนน้ำแข็งมันเป็นก้อนอะน้ำแข็ง เป็นก้อนเป็นรูปทรงนี้น้ำแข็งนะน้ำแข็งแบบ ตู้เย็นแบบนั้นเป็นเกล็ดคล้ายๆเกล็ดเป็นเกล็ดแวววาวข้างในอะ ถ้าเหมือนน้ำแข็งก้อนน้ำแข็งก้อนถุงนะไม่ใช่ทุกคน มันเหมือน ช่องฟิตอะช่องฟิตน้ำแข็งแบบนั้นมันเป็นประกายข้างในมันเป็นประกายระยิบระยับระยิบยับอยู่นะ มองเหมือนโพลงๆทุกคนมันรู้สึกว่าโพลงๆอยู่ครับ เขาเรียกเหล็กไหลจันทราทุกคนเนาะ เป็นเหล็กไหลที่ก็เชิญยากหมดเลยประเภทนี้ส่วนมากก็เชิญยากทุกคนเลยประเภทนี้ เชิญยาก หลายประเภทนี้ ตัด แบบ เป็นอะไรตัดได้ด้วยนะครับหมายถึงว่าตัดให้เป็นแบบเป็นแท่งคล้ายๆเหล็กไหลโกดปีคล้ายๆเหล็กไหลพญาเหล็กแบบนั้นนะครับทุกคนตัดให้เป็นแท่งแบบว่าตัดให้เป็นแบบนี้ทุกคน เนาะ เราตัดให้เป็นแบบนี้ โทษทีทุกคน ตัดให้เป็นแบบนี้ก็ได้ทุกคนตัดมันคล้ายๆองค์นี้ได้ตัดให้เป็นแท่งแบบนี้ทุกคน เหมือนนพเก้ากดปีอ่ะมันพญาเหล็กตัดให้เป็นแท่งมันเป็นทรงแท่งแบบนี้ก็มีทุกคน มีเหมือนกันแต่ว่าส่วนมากคนเขาก็ ไม่ค่อยมีทุกคนแบบว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงเหล็กไหลประเภทนี้เหล็กไหลแบบจันทราเรืองรองเลยทุกคน คนเขาฮิตเหล็กไหลดำหมายถึงเหล็กไหลโกดพญาเหล็กเหล็กไหลโกดเหล็กไหลพญาเหล็กเหล็กไหลสีดำนะที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วทุกคน นะที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วเหล็กพญาเหล็กนะเหล็กตัดนะครับองค์นั้นนะครับ ถ้าเข้ามาใหม่ก็ฝากเข้าไปดูด้วยนะครับทุกคน ถ้าคนเก่าก็รู้แล้วว่าเข้าไปดูคลิปผมแล้วนะครับ คลิปเนี้ยอันนี้คือเหล็กไหลนพเก้าโกดปี เหล็กไหลนพเก้าตัดทุกคนตัดตรงนี้ทุกคนไส้หน้าก็เป็นแกนเหล็กไหล กดปีทุกคนไงก็ฝากเข้าไปดูด้วยทุกคนคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะเข้าไปที่คลิปของผมเหล็กไหลเนี่ยนะครับทำคลิปไปแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามากล่าวถึงเหล็กไหลอันนี้นะครับทุกคน ครับ เหล็กไหลนี้ก็ สีก็จะประมาณนี้ทุกคน แต่บางองค์สีเขาจะขาวหมดเลยทุกคนขาวแบบไม่มีสีอื่นปนไม่เหมือนไม่มีสีดำสีเหลืองๆปนเลยแบบขาวนวลเลย แบบนั้นนะครับอันนั้นคือสวยที่ คือเป็นองค์ที่ค่อนข้างว่าสวยว่างั้นเถอะ แบบว่าถ้าพูดถึง ในความสวยคือองค์นั้นองค์นี้ไม่ค่อยสวยคือว่ามันเป็นสีอื่นปนอยู่ นะครับสีอื่นปนอยู่ไม่ขาวขาวไม่หมดนะครับ ขาวไม่หมดนะครับ เหล็กไหลจันทราแบบนี้นี่คือเหล็กไหลอัญเชิญเหมือนกันนะครับอัญเชิญมาเหมือนกันทุกคน อัญเชิญจากถ้ำมาเหมือนกันนะครับ อัญเชิญก็ตกมาเป็นแท่งนะครับ มาใช้เป็นแท่งในแบบนี้นะครับ ก็พลาสติกนี่ไปใส่มาทุกคน <laughs> เป็นแท่งมาเป็นรูปทรงธรรมชาติอันนี้เรียกทรงธรรมชาติทุกคนแต่ทรง แต่ที่ตัดมาแล้วเป็นทรง ทรงสำเร็จองค์นี่ผมไม่เคยเห็นทุกคน ครูบาอาจารย์เขาไม่เคย โพสให้เห็นว่าตัดสำเร็จองค์หมายถึงว่าเชิญมาสำเร็จองค์เป็นองค์แบบนี้ทุกคน องค์สำเร็จองค์แบบนี้ไม่เคยเห็นเลย แทบไม่เคยเห็นเลยทุกคนอันนี้องค์นี้ก็ใช่ทุกคนมันมีนิดหนึ่งทุกคนนี่องค์นี้เห็นไหม เรียกจันทราไหมทุกคนมันติดได้นิดหนึ่งเนี่ยจันทราเนี่ยเขาก็จะเหมือน น้ำแข็งแข็ง น้ำแข็งในตู้เย็นน่ะ ไม่ใช่น้ำแข็งก้อนอะไรนั้นไม่ใช่ทุกคนเป็นน้ำแข็งคล้ายๆในช่องฟิตแบบนั้นน่ะเป็นโพรงๆอยู่ทุกคน แล้วมีประกายมันเป็นสีขาวทุกคนเนี่ยอันนี้ก็ใช่ทุกคนแต่มี จันทราเข้าเกาะ มาหุ้มมันจะหุ้มแก้วทุกคน จะหุ้มแก้วนะครับนี่นิดหนึ่งอันนี้ก็ใช่ทุกคน เนี่ยแต่อันนี้คือของเขาเต็มหมดเลยทุกคนแต่ก็ไม่เชิงจะสวยเท่าไหร่ นะครับ ในวันนะเหล็กไหลประเภทนี้ที่มาที่ไปผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ทุกคนแต่รู้แต่ว่าชื่อเหล็กไหลจันทราทางครูบาอาจารย์พูดให้ฟังเนาะ ในวันนะมันก็ ยังไงล่ะดีมันคงไม่ต่างกันเหล็กไหลนะครับ หมายถึงว่าบารมีคงไม่ต่างกันแต่ละองค์ก็คงคล้ายๆกันหมดทุกคนเพียงแต่ว่า ชื่อเหล็กไหลต่างกันไปเนาะหลากหลายต่างกันไป เหล็กไหลมี เขาพูดยังไงเขาเรียกว่าเหล็กไหลมีหลายสายพันธุ์เขาพูดกันอย่างนั้นนะพูดตามเขาพูดนะ เหล็กไหลมีหลายสายพันธุ์นะมีหลายอย่างมีหลายชนิด ที่หลักๆที่เรารู้ทุกคนเราก็รู้แต่ว่าพญาเหล็กทุกคน เหล็กไหลพญาเหล็กเนาะ พญาก็แบบนี้ทุกคนเดี๋ยวให้ดูองค์นี้นะทุกคน แบบแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกคนพญาเหล็กพญาเหล็กนั้นเราทำไปแล้วทุกคนเราทำไปแล้ว นะครับ อันนี้เราทำไปแล้วคนพญาเหล็กนี่คือพญาเหล็กสมัครที่เรารู้นะ นี่เป็นแบบนี้ทุกคนสมัครรู้แต่แบบนี้ อันนี้เราทำคลิปไปแล้วทุกคนเราทำคลิปไปแล้วฝากเข้าไปดูเหล็กไหล พญาสมิงเหล็กตัดทุกคนมันชื่อคลิปนะครับเนี่ยมันทำไปแล้วทุกคนสมัครคนจะรู้แต่แบบนี้แต่แบบนี้คน แทบจะไม่รู้ทุกคน เนาะแทบจะไม่รู้ โอเคทุกคนเป็นเหล็กไหลที่ น้อยคนที่รู้จักทุกคนนะครับ เหล็กไหลจันทราทุกคน องค์ก็จะไม่หนักทุกคน จะไม่หนักจะเบาแต่พวกโกดปี พวกปีกแมลงทับทุกคน คือทุกคน พวกโกดปีหรือปีกแมลงทับเนี่ยค่อนข้างจะหนักทุกคนค่อนข้างจะหนักกว่าเพราะเหล็กชนิดนี้หนักนะทุกคนค่อนข้างหนักมากนะทุกคนหนักมาก แต่เหล็กชนิดนี้จะเบาเบาคล้ายๆแก้วทุกคนจันทราเนี่ยคล้ายๆแก้ว คล้ายๆแก้วจะเบามีความเบามากทุกคน เบา ครับ เบาว่าเหล็กไหลแก้วอีกทุกคนมันจะเหมือนโพลงๆยังไงไม่รู้ทุกคน และชนิดนี้นะครับแต่พวกเหล็กไหลดำเนี่ยพวกนี้นะจะหนักทุกคน ส่วนเหล็กไหลชนิดนี้ผมก็ทำคลิปไปแล้วทุกคนเหล็กไหลโกดปีทุกคน หรือเหล็กไหลพญาสมิงเหล็กไงก็ฝากเข้าไปดูด้วยทุกคนถ้าทุกคนชอบสนใจเข้าไปศึกษาได้แต่ผมก็พูดเท่าที่ผมรู้เนาะจากครูบาอาจารย์นะครับ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นทุกคนเพียงแต่ว่าเราชอบ นะ โอเคเนาะเป็นวัตถุมงคลชนิดหนึ่งขอให้ทุกคนดู เพื่อความบันเทิงนะโปรดยังไงล่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลทุกคนคลิปนี้ทำมาเพื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับ ทุกคน นะครับอย่าเชื่อสิ่งที่ผมพูดนะทุกคน นะครับ นี่นะครับเป็นจันทราเนาะอันนี้คืออีกอะไรอีกชนิดหนึ่งที่น้อยคนรู้จักแทบจะไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำผมพูดเลยว่าแทบไม่รู้จัก น้อยคนมากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยที่รู้จัก ถ้าคนที่เล่นเหล็กไหลจริงๆเนี่ยรู้จักทุกคนอะไรประเภทนี้เนาะส่วนนี้ก็เป็นเหล็กไหลแก้วทุกคนเหล็กไหลแก้วทั่วไปเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่ข้างหลังนี่เนาะ ใครเข้ามาใหม่ก็เห็น เหล็กไหลแก้วเนี่ยก็เข้าไปดูได้แต่ผม ทำมาเป็นเหล็กไหลแก้วนะครับเหล็กไหลแก้วทำไว้แล้วเป็นคลิปหนึ่งเป็นว่าเหล็กไหลแก้วพิมพ์เข้าไปเลยทุกคนเนาะ นะครับก็ทำไปแล้ว ทุกคน แล้วก็ เหล็กไหล แล้วก็ พวกเหล็กไหลนพเก้าทุกคนเหล็กไหลนพเก้าพวกนี้ผมก็ทำคลิปเสร็จแล้วทุกคนงั้นก็เข้าไปดูด้วยทุกคน เหล็กไหลนพเก้า โกดปีนะครับเหล็กไหลแก้วนพเก้าโกดปีหรือไม่ก็ เหล็กไหล ตัดนะเหล็กไหลตัด นพเก้าโกดปีนี่คือเหล็กไหลตัดนพเก้าโกดปีทุกคนคลิปก็ทำไปแล้วเนาะ อันนี้เหล็กไหลนพเก้าโกดปีสำเร็จองค์ทุกคนก็ทำคลิปไปแล้วทุกคนเนี่ยองค์นี้ใช่ไหมทำยังไงฝากไปดูด้วยทุกคนฝากไปด้วยว่าผมก็ให้รายละเอียดไปหมดแล้วทุกคนว่าเป็นยังไง โอเคทุกคน วันนี้คลิปวันนี้ก็ผมเองก็ได้มาพูดถึง ทำคลิปเกี่ยวกับ เหล็กไหลจันทราเนาะ เหล็กจันทราทุกคนนี่นะครับก็ทรงเป็นแบบนี้ นะครับทุกคน ซึ่งคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนอยากให้ไปดูเล่นๆเนาะเพื่อทุกคนคลายเครียดเผื่อมีอะไรเหงาๆดูอะไรแบบรู้สึกสบายใจ เนาะไม่ต้องคลายเครียดมากทุกคน ดูเพื่อความบันเทิงทุกคน นี่ อยากให้ทุกคนดูแล้วมีความสุขนะครับอย่าคลายเครียดกับสิ่งที่ผมทำนะอย่าคอมเมนต์ด่าผมมาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้จงใส่แล้วเอาปืนยิงมันไม่ถูกต้องครับทุกคนเพราะว่าครูบาอาจารย์เคยสอนไว้ว่า เหล็กไหลนี่เราไม่ได้ว่าเอามาใส่รับปืนยิงเขาใส่เพื่อปรับธาตุทุกคนใส่เพื่อปรับธาตุร่างกายครูบาอาจารย์ไม่เคยสอนว่าใส่แล้วให้ปืนยิงไม่เคยว่าเอามาแล้วไปห้อยแล้วเอาปืนยิงก็ไม่เคยสอนแบบนี้แม้แต่ครั้งเดียวทุกคน นะครับถ้าคิดอย่างนั้นไม่ต้องเอามาทุกคนมันถึงถ้าเราคิดแบบว่าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องเอามาใส่หรอกเราเอาไว้ที่หรือเราไม่ต้องเอามา ให้เขาอยู่ในถ้ำในป่าดีแล้ว ถ้าเราเอามามันลบหลู่เขาเราต้องมายิงเขาโอเคทุกคนเนาะคลิปของผมเองก็ไม่มีอะไรมากทุกคน ยังไงก็ ฝาก ติดตามด้วยนะครับช่องวิถีชาวดอยนะครับแล้วก็เรื่องเหล็กไหลชนิดนี้ผมก็ทำคลิปไปเสร็จแล้วและเรื่อง <coughs> เหล็กไหลประเภทนี้ทุกคนก็ทำคลิปเสร็จไปแล้วเนี่ยเหล็กไหล ทองปลาไหลทุกคนสำเร็จองค์เนาะสำเร็จองค์นะครับ เหล็กไหลสำเร็จองค์พวกเหล็กไหลแบบนี้ทุกคนผมทำไปแล้วเนี่ยสำเร็จองค์ อันนี้คือสำเร็จองค์ทุกคนทองปลาไหล <coughs> ทำไมสวยจังบางคนปั๊มมาจากไหนยิ่งไม่ใช่ทุกคนไม่ได้ทำปั๊มมา นั่นทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้ทุกคน นี่ครับดูองค์นี้ให้ดูองค์นี้นะครับเห็นไหมองค์ที่ไม่ชัดทุกคน นี่คือไม่ชัด นะองค์ที่ไม่ชัดสมาองค์ไม่ชัดผมไม่ให้ดูก็บอกแล้วไงครับว่าผมไม่ให้ดู ผมให้ดูแต่องค์ผมให้ดูแต่องค์ที่ชัดๆแต่คนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ขับปั๊มมาสวยเนาะ เพราะผมให้ดูองค์ชัดไง ถ้าองค์ไม่ชัดผมไม่ให้ดูเนี่ยมันขี้เหร่ถูกไหม ขี้เหร่ก็เราก็ไม่อยากได้ก็เราก็ไม่ใส่ทุกคนเข้าใจความหมายไหมเนี่ยทุกคน ผมก็ไม่อยากเก็บเนี่ยก็เก็บไว้แบบนั้นนะครับ นี่เห็นไหมสำเร็จองค์ไม่ชัดเลยเห็นไหมแต่ละองค์ไอ้ที่เรามีเราเลือกเอาที่ชัดที่สุดเรารอเป็นสิบสิบปีทุกคนว่าจะได้ชัดขนาดนั้นอ่ะ มันไม่ได้ง่ายทุกคนมันไม่ได้ง่ายนะครับนี่องค์ที่ผมเก็บไว้แล้วไม่เคยให้ใครดูเลยเพราะว่าไม่ชัดไม่สวยผมไม่อยากให้ใครดูทุกคนเนี่ยสำเร็จองค์หลวงปู่ทวดเนี่ยไม่ชัดใช่ไหมทุกคนเนี่ยไม่ชัดเลยเห็นไหมเบี้ยวเบี้ยวนะครับทุกคนนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้ก็ทำคลิปของผมก็เสร็จไปแล้วเนาะถ้าเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมมากด subscribe ด้วยให้ผมด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ วิถีชาวดอย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปว่ามีคลิปอะไรบ้างทุกคน ตามไปดูนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ